นี่คือรถพลังไฟฟ้าของเทสลา โดยรุ่นใหม่ได้ออกมาโลดแล่นบนถนนแล้ว และกำลังเป็นที่นิยมใน Southern California จนถึงขนาดผลิตกันออกมาไม่ทัน มันไม่เป็นเพียงรถที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติและไม่ปล่อยควันเสียเท่านั้น แต่ยังมีสไตล์และเร็วไม่ใช่เล่น 2 ปีก่อนเทสลาเปิดตัวรถพลังไฟฟ้า Roadster ซึ่งเป็นเพียงรถพลังไฟฟ้าเพียงไม่กี่คันที่ยังต่อกรกับรถใช้น้ำมันได้ แบตเตอรี่ซึ่งหนักราว 450 กิโลกรัมมีขนาดใหญ่มาก และกินเนื้อที่ด้านหลังรถเกือบทั้งหมด เจสัน คาลาคานิสเป็นเจ้าของรถเทสลา Roadster
ทุกวันนะครับอย่างน้อยก็จะมีคนขับรถมาข้างๆแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้ หรือไม่ก็บีบแตร เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่ตำรวจเรียกให้ผมจอด เพราะต้องการดูแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับรถ ผมนึกว่าจะโดนใบสั่งซะอีก แต่กลับกลายเป็นว่าตำรวจอยากจะคุยเรื่องรถต่างหากล่ะครับ ใน Southern California ซึ่งเป็นต้นแบบของเทรนด์หลาย ๆ อย่าง รถพลังไฟฟ้ากำลังเป็นที่นิยมยิ่งกว่าเฟอร์รารี่หรือ Lamborghini ซะอีกนะครับ แถมยังช่วยอนุรักษ์โลกได้มากด้วย
ที่โชว์รูมในซานตาโมนิกาลูกค้า 1,000 คนซึ่งได้วางมัดจำไว้เรียบร้อยแล้วกำลังรอรับรถของพวกเขา นับแต่เปิดตัวรถรุ่นแรก ราคาของมันก็ลดลงอย่างมากทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้น
ใน Southern California โดยเฉพาะในลอสแอนเจลิสถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับรถไฟฟ้าของ Tesla Motor เลยล่ะครับ เหตุผลก็คือ LA เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยคนที่มีความคิดล้ำหน้า และยังเป็นพวกแรก ๆ ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็คำนึงถึงภาพลักษณ์เก๋ไก๋ด้วยนะครับ เราไม่ค่อยเต็มใจอยากจะเสียสละภาพลักษณ์นั้นเพื่อสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่หรอกครับ ดังนั้น Tesla Roadster จึงเหมาะสมลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
แม้จะประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ ความต้องการรถไฮบริดก็ยังมีอยู่เกินกว่าอุปทาน คริสเพนผู้แต่งและผู้กำกับหนัง Who Killed the Electric Car มีคำอธิบาย
บริษัทที่ผลิตรถและก็จำหน่ายรถที่ใช้น้ำมันไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาทำเงินมากมายจากการขายรถแบบเดิมๆ โดยไม่มีการพัฒนาใหม่ๆ โชคดีนะครับที่ผู้บริโภคต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น ในปัจจุบันแคลิฟอร์เนียเป็นสถานที่ที่เหมาะมาก เพราะเรามีพลังงานทางเลือกมากมาย รถพลังไฟฟ้ามีความสะอาด แล้วมันก็อาจจะเป็นตัวเลือกของทุกคน
แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดยักษ์ของ Roadster สร้างขึ้นจากเซลล์แบตเตอรี่ 6,831 เซลล์ ในการชาร์จไฟ คุณต้องการเพียงสายชาร์จ ซึ่งสามารถเสียบเข้ากับปลั๊กไฟทั่วไปได้ รถสามารถวิ่งได้ 350 กิโลเมตร หลังจากผ่านการชาร์จ 4 ชั่วโมง เทสลายังคงขาดทุนและเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเขาต้องเร่งอัตราการผลิต ไม่นานนี้บริษัทได้รับเงินอัดฉีดอีก 40 ล้านดอลลาร์จากผู้ลงทุน ซึ่งน่าจะทำให้พวกเขาได้กำไรในช่วงกลางปี และเทสลาก็เพิ่งจะเปิดตัวรถซีดานพลังไฟฟ้าที่เรียกว่าโมเดล S ความกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมและราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นทำให้ Roadster ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ช่วยให้เราได้เห็นถึงอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้า